สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะพาเพาะต้นอ่อนข้าวสาลีนะคะ เราจะเตรียมข้าวสาลีตามที่เราต้องการจะเพาะ ล้างน้ำให้สะอาด และแช่น้ำไว้หนึ่งคืน เสร็จแล้วก็นำผ้าชุบน้ำ มาห่อเมล็ดพันธุ์ที่เราแช่น้ำไว้ ห่อไว้ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมง เรียกว่าเป็นการบ่มให้มันออกราก ทีนี้เมื่อครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเราไปเปิดดูจะเห็นรากตามตามที่เห็นอยู่นี่ค่ะ รากขาวๆ แล้วเราก็จะนำไปเพาะค่ะ วิธีเพาะเราก็จะเตรียมขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวนี้เราแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำไว้ให้อิ่มน้ำให้อิ่มตัวก่อน เสร็จแล้วเราค่อยเอามาใส่กระบะนะคะ แล้วเราก็เอาเมล็ดข้าวสาลีโรยลงไป แล้วก็ทับด้วยขุยมะพร้าวอีกครั้งหนึ่งบางๆ รดน้ำนะคะ ดูนะคะ เราจะเพาะแล้ว ตอนนี้เราใช้ขุยมะพร้าวที่แช่น้ำไปแล้ว มาลงกระบะที่เราจะเพาะเสร็จแล้วเรากดลงเบาๆนะคะ ใช้มือกดลงเบาๆโรยขุยมะพร้าวทับอีกครั้งหนึ่งนะคะเสร็จแล้วก็รดน้ำให้เปียก แล้วเราหาหากระสอบมาปิดเอาไว้ เพื่อ ให้กัน ให้ควบคุมการเก็บน้ำไว้ ในการงอกเมล็ดคุมไว้หนึ่งวันนะคะ หนึ่งถึงสองวันเรามาเปิดดู แล้วต่อไปเราก็ เห็นต้นงอกขึ้นมาแล้วประมาณวันที่สามเราก็จะเปิดกระสอบออก แล้วก็ปล่อยให้ขึ้นยาวประมาณเจ็ดวันเราก็จะเก็บเกี่ยวได้ การที่เราจะใช้ ต้นอ่อนไปทำประโยชน์นี้ก็ อยู่ในระยะ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะถ้าเกินนั้นมันจะทำให้ รสชาติเปลี่ยนแปลงไปจะเหม็นเขียวนะคะ ปิดปิดไว้แล้วค่ะ ประมาณสองวันเราค่อยมาเปิด เปิดออกแล้วก็รดน้ำ รดน้ำไปทุกเช้า จนถึงวันที่เจ็ดงอกได้ที่แล้วเราก็ตัดไป ทำเป็นน้ำปั่นน้ำ ของ ต้นอ่อนข้าวสาลีได้ค่ะ นอกจากนั้นเรายังสามารถ ให้สัตว์เลี้ยงเรากินได้ ก็จะไปแบ่งอีกส่วนหนึ่งเพาะไว้ให้น้องแมวค่ะ ให้แอนนี่เขากิน เพาะต้นอ่อนข้าวสาลีมาได้เจ็ดวันแล้วนะคะ วันนี้จะตัดไปทำน้ำคั้นกินค่ะ